ฮอตกันยาวๆไปเลยค่ะ พี่ชายชาตโยดม ปลายปีนี้ปล่อยของจุกๆ จาก drag queen ตัวพ่อในละครมาตาลดา แล้วพลิกบทแบบหักศอกมาเป็นชัดหนุ่มใหญ่นักล่ารักสนุกที่มีภรรยาอยู่แล้ว โดยแสดงได้อย่างเทพไม่มีที่ติ ทั้งสายตาน้ำเสียงพลังการจู่โจมทำให้แฟนๆ อึ้งปรับใจเชียร์แทบไม่ทัน feedback ถูกใจพี่ชายมาก แถมยังครองจอต่อเนื่อง ห้า วันรวด ทั้งเกมรักทรยศและทองเนื้อเก้ากับบทบาทเฮียกวงสามีคนที่สองของลำยองเศรษฐีลูกชายเจ้าของโรงงานที่มีครอบครัวอยู่แล้ว เป็นเป้าหมายใหญ่สายเปย์ของลำยองที่พี่ชายก็ออกลีลาเสี่ยใหญ่ได้ทรงพลัง ซึ่งกองเชียร์หลักก็คือครอบครัวตัวจริงของพี่ชาย โดยเฉพาะน้องทริเทนลูกชายคนโตที่เชียร์คุณพ่อแบบงงๆไปเลยค่ะ
ช่วงนี้อย่าเพิ่งเบื่อหน้าใจ <laughs> ลูกก็ชอบนั่งดูละครนะแล้วเราก็ต้องนั่งเลือกว่าเอ๊ะ ดูได้แค่ไหน <laughs> แต่ละเรื่องนี่เหมือนเหมือนเริ่มแรงขึ้นเรื่อยๆ ก็มีหลายๆบทบาทที่ให้ได้ดูกัน แล้วก็ตอนนี้ไม่ใช่แค่คุณผู้ชมที่งง ลูกยังงงเลย <laughs> เป็นความสนุกในช่วงที่ผ่านมามีตัวละครหลายๆตัวที่ชายได้เล่น แล้วมันก็มีความแตกต่างกันแบบชัดเจนมากเลย ทองเนื้อเก้าเนี่ยได้ยินเพลงขึ้นมาปั๊บความรู้สึกมันก็เริ่มกลับมาเลยทันที ที่เป็นคุณกวงเนี่ยพีคอยู่เหมือนกัน ฝากติดตามละครเรื่องเกมรักทรยศด้วยนะครับ รอดูนะครับว่าชัดเนี่ยจะสร้างความปั่นป่วนหรือว่าไปคอยสนับสนุนไปคอยช่วยคู่ของพระนางเขามากน้อยแค่ไหนนะครับ แล้วก็ทองเนื้อเก้านะครับเป็นเรื่องที่แบบภูมิใจอีกเรื่องหนึ่งติดตามชมชายห้าวันเลยนะครับ
ระดับยอดฝีมืออย่างพี่ชายชาตโยดมจะดู เจ็ด วันก็ยังไม่เบื่อเลยละค่ะ